สวัสดีค่ะ กุ๊กไก่อยู่ที่นี่กับคุณในวันนี้นะคะ พร้อมกับจะพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับสุดยอดความหรูหราที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะและการออกแบบที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการอมรยาโรสวูดบ้านหรูพูลวิลล่า ที่ตั้งอยู่ในทำเลทองโซน ไอ พี เจ็ด กับบ้านสุดพิเศษที่จะทำให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น นี่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นการใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนา ถ้าคุณกำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตที่เหนือระดับ อมรยาโรสวูดคือคำตอบค่ะ ลองนึกดูนะคะ เมื่อคุณต้องการเปิดประตูรั้ว เปิดไฟในบ้าน แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสผ่านแอปพลิเคชัน ทุกอย่างก็พร้อมบริการทันที ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่บ้านหรู แต่เป็นบ้านอัจฉริยะที่มาพร้อมฟังก์ชันล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถควบคุมฟังก์ชันในบ้านได้อย่างง่ายดาย และสะดวกสบายจริงๆ ชีวิตในบ้านนี้คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสะดวกสบายอย่างลงตัว แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส บ้านทั้งหลังก็พร้อมทำงานให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟ ควบคุมแอร์จากที่ไหนก็ได้ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวและแจ้งเตือนทันที Hi Google เปิดเพลง
ได้เลย
นี่แหละค่ะ บ้านแห่งอนาคตที่คุณเป็นเจ้าของได้ ระบบรับคำสั่งทันที ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมแอร์ ปรับแสงไฟ หรือแม้แต่เปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ทุกอย่างล้วนทำได้อย่างง่ายดาย ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้น คิดดูสิคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินเปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อคุณกลับถึงบ้าน ก็แค่เพียงกดไม่กี่ครั้ง บ้านของคุณก็ต้อนรับคุณด้วยบรรยากาศที่คุณปรารถนาค่ะ และนี่คือไฮไลท์ที่เราภูมิใจนำเสนอค่ะ สระว่ายน้ำส่วนตัวในร่มที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ด้วยพื้นที่สีเขียวล้อมรอบที่ช่วยเพิ่มความสดชื่น และความเป็นธรรมชาติให้กับทุกช่วงเวลาของคุณ ระบบน้ำเกลือช่วยดูแลผิวของคุณอย่างอ่อนโยน ลดการใช้สารเคมี ทำให้น้ำใสสะอาดอยู่เสมอ มุมพักผ่อนรอบสระ ไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆ หรือปาร์ตี้สุดพิเศษ คุณก็สามารถผ่อนคลายไปกับบรรยากาศร่มรื่นได้อย่างลงตัว ลองคิดภาพตามดูนะคะ ตื่นเช้ามาได้ว่ายน้ำที่สดชื่น ในสระว่ายน้ำส่วนตัว หรือพักผ่อนริมสระกับคนที่คุณรัก ในบรรยากาศธรรมชาติสุดหรูที่อมรยาโรสวูด ชีวิตในฝันของคุณกำลังรอคุณอยู่ที่นี่นะคะ อมรยาโรสวูด เรามีแบบบ้านให้คุณได้เลือกสรรอย่างครบครัน แบบที่หนึ่ง บูม บ้านเดี่ยวสองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร มาพร้อมที่จอดรถได้ถึง สาม คัน และที่ชาร์จรถไฟฟ้าเพื่อรองรับเทรนด์ในอนาคต แบบที่สอง บอสซัม บ้านเดี่ยวสองชั้น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ที่ออกแบบมาเพื่อความหรูหราและทันสมัย ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ทุกหลังได้รับการออกแบบด้วยมาตรฐานระดับพรีเมียม ที่พิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียด เมื่อเข้ามาในบ้าน จะสัมผัสได้ถึงความโปร่ง โล่ง สบาย ด้วยเพดานสูง Double Space ที่ช่วยให้บ้านดูหรูหราและอยู่สบาย จุดเด่นของห้องนี้คือการมองเห็นวิวสระน้ำที่สวยงาม เปรียบเสมือนกระจกเงาสะท้อนความสงบของน้ำที่ให้คุณได้สัมผัสในทุกๆวัน พร้อมสวนหย่อมหน้าบ้านที่ถูกจัดวางอย่างประณีต ด้วยต้นไม้และดอกไม้ที่งดงาม ได้กลิ่นอายของธรรมชาติ ผสมผสานความทันสมัยของการออกแบบภายใน ทำให้ทุกครั้งที่มองออกไป จะรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานแห่งความสดชื่น และความผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ ห้องนั่งเล่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ แต่ยังเป็นจุดศูนย์กลางที่ผสมผสานความลงตัวระหว่างธรรมชาติ กับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ทันสมัย ให้ทุกท่านที่เข้ามาสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร และความอบอุ่นที่พร้อมต้อนรับทุกช่วงเวลาพิเศษของชีวิต และที่สำคัญระบบ Airflow ช่วยหมุนเวียนอากาศทำให้บ้านเย็นสบายทั้งวัน ประหยัดพลังงานและลดค่าไฟ นี่คือครัวโมเดิร์นสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อคนที่รักการทำอาหารค่ะ อ่างล้างจานแบบ smart sink เตาแก๊สแบบฝังและเครื่องดูดควัน เคาน์เตอร์บาร์สุดชิค พื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง แปด ที่นั่ง สำหรับคนที่รักการทำอาหารห้องครัวสไตล์โมเดิร์นที่อมรยาโรสวูดจะทำให้คุณตกหลุมรักทันทีค่ะ นี่คือพื้นที่ที่คุณสามารถสร้างสรรค์เมนูโปรด และสนุกกับการทำอาหารในทุกๆวัน นอกจากบ้านที่หรูหราแล้ว ความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ซี ซี ที วี รอบโครงการ ระบบเปิดปิดประตูรั้วผ่านสมาร์ทโฟน mailbox ขนาดใหญ่ รับพัสดุได้สบายแม้ไม่อยู่บ้าน และที่สำคัญถนนโครงการกว้างถึง สิบ เมตร ขับรถเข้าออกสะดวกสุดๆ ความปลอดภัยของคุณและครอบครัว คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด บ้านทุกหลังของอมรยาโรสวูดมาพร้อมกับระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวอัจฉริยะ และระบบกันขโมยที่แจ้งเตือนทันที หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด นอกจากนี้ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่คอยเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้คุณอุ่นใจแม้ในเวลาที่คุณไม่ได้อยู่บ้าน สำหรับชั้นล่างของบ้านถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนสำหรับแขก หรือห้องทำงานสำหรับ Work Office ได้ตามต้องการ ให้คุณทำงาน ประชุม หรือเรียนพิเศษ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว พื้นที่ถูกวางแผนมาอย่างชาญฉลาด เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากทุกตารางเมตร ในยุคที่เราใส่ใจสิ่งแวดล้อม อมรยาโรสวูดไม่พลาดที่จะเป็นบ้านแบบ Green Building ที่ช่วยประหยัดพลังงาน ด้วยแผงโซลาร์เซลล์และเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ทันสมัย คุณสามารถเช็คอุณหภูมิความชื้น และพลังงานทดแทนง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ บ้านทุกหลังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ สามถึงห้า กิโลวัตต์ นอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นการลงทุนในอนาคตสำหรับบ้านประหยัดไฟที่ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ประเภทบ้านและอาคาร จากกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอีกด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกพื้นที่ในบ้านถูกใช้งานอย่างคุ้มค่า ที่นี่มีการจัดสรรพื้นที่แบ่งสัดส่วนอย่างลงตัว นอกจากนั้นยังมีระบบทางน้ำใต้ดินที่ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของ ทำให้ดูเรียบร้อยและสบายตา ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบนี้ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่อีกต่อไป และอย่าลืมว่าบันไดที่เชื่อมต่อทุกชั้นของบ้าน ถูกออกแบบให้กว้างและปลอดโปร่ง ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน พร้อมหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติ และตกแต่งด้วยโคมไฟระย้า ทำให้ทุกก้าวเดินของคุณเป็นการก้าวเดินเข้าสู่ความหรูหราและความสุขในทุกวัน มาถึงชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ บ้านที่ออกแบบมาอย่างลงตัวสำหรับทุกช่วงวัยค่ะ เริ่มต้นในส่วนของห้องนอนเล็กสำหรับลูกๆสำหรับห้องนอนเล็กในชั้นสองนั้นจะใช้เป็นห้องนอนสำหรับลูกๆ ออกแบบให้เหมาะสมสำหรับเด็กๆในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าวัยรุ่นก็สามารถปรับแต่งให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของพวกเขาได้อย่างลงตัว ในอีกฝั่งของชั้นนี้เรามีห้องนอนขนาดใหญ่ที่พร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือน หรือแม้แต่ที่พักผ่อนสำหรับคุณตาคุณยายด้วยความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้น พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ทุกรายละเอียดถูกคัดสรรเพื่อมอบความสะดวกสบาย ความหรูหราให้กับคุณ ทั้งสองห้องจะอยู่คนละฝั่งของบ้าน ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวที่มากขึ้น พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง และมีห้องน้ำที่ติดตั้งชุดสุขภัณฑ์เกรดพรีเมียม การแบ่งโซนเปียกและแห้ง ช่วยให้คุณได้สัมผัสถึงความสะดวกสบาย ความหรูหราในทุกๆรายละเอียดที่นี่คือที่ที่คุณจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่น และจบวันด้วยความผ่อนคลายอย่างแท้จริง และนี่คือความพิเศษของอมรยาโรดวูดโดย Beach Corridor ที่ให้ความรู้สึกเหมือนข้ามสะพานไปสู่ห้อง private สุด Exclusive โดยมีระเบียงฝั่งขวาสุดชิล เปิดมุมมองขอดสวนหย่อมกลางบ้านอันสวยงาม ให้คุณได้เพลิดเพลินกับมุมอ่านหนังสือ นั่งเล่น จิบกาแฟยามเช้า หรือแม้แต่พักผ่อนในยามบ่ายอย่างเต็มที่ และฝั่งซ้ายของสะพานนั้นยังเชื่อมต่อกับห้องโถงด้านล่าง ที่ซึ่งการออกแบบสมัยใหม่ผสานความอบอุ่นของบ้านเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ห้องโถงเปิดรับแสงธรรมชาติ พร้อมด้วยการตกแต่งที่พิถีพิถันในทุกรายละเอียด สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง และหรูหราในเวลาเดียวกัน ให้ทุกย่างก้าวผ่านสะพานนี้เป็นการเริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยความประทับใจ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างลงตัว มาถึงโซนไฮไลท์ของบ้าน Private Master Bedroom ที่ใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มมาพร้อมความเป็นส่วนตัวอย่างที่สุด เพราะห้องนอน Master Bedroom ถูกออกแบบมาให้มีความเป็นส่วนตัวสูง โดยจะอยู่อีกปีกหนึ่งของบ้าน ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวอย่างที่สุด พื้นที่กว้างขวาง มีโซนห้องแต่งตัวเป็นสัดส่วน และแน่นอนสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและความหรูหราในระดับพรีเมียม Master Bedroom ของอมรยาโรสวูดนั้นกว้างขวาง พร้อมระเบียงส่วนตัวที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแสงเช้าที่อบอุ่น หรือแสงในยามบ่ายที่สาดส่องเข้ามา ช่วยให้คุณประหยัดพลังงานและสร้างความผ่อนคลายหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย ห้องน้ำสุดหรูที่ออกแบบแบ่งโซนเปียกและแห้งอย่างลงตัว ด้วยกระจกบานใหญ่และอ่างล้างหน้าระดับพรีเมียม ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และจุดเด่นที่ไม่อาจพลาด คืออ่างจากุชชี่ที่ช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย รู้สึกเหมือนได้เข้าสปาส่วนตัวในทุกๆวัน อมรยาโรสวูดได้รับรางวัลการันตี จากสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากล นี่คือสัญลักษณ์ที่ยืนยันว่าทุกการออกแบบและการเลือกใช้วัสดุในโครงการนี้ คือการลงทุนในอนาคตที่มั่นคงและคุณภาพระดับพรีเมียม อมรยาโรสวูดบ้านหรูพูลวิลล่า บ้านที่รวมเอาความสะดวกสบาย เทคโนโลยีอัจฉริยะ และการออกแบบที่หรูหราเข้าด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะต้องการความเป็นส่วนตัว ความสะดวกสบาย หรือแม้แต่การพักผ่อนในทุกวัน ที่นี่คือคำตอบสำหรับไลฟ์สไตล์ในฝันของคุณ อมรยาโรสวูดพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของคุณให้เหนือระดับแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะเป็นเจ้าของบ้านในฝันหลังนี้แล้วหรือยัง